สวัสดีครับ วันนี้เราได้หนูนา มาทำกินกัน เราก็จะทำเมนูหนูนาย่างซอสพริกไทยดำ หนูนาเขาให้ผมมาเป็นแบบครึ่งแบ่งครึ่งมาเลย แต่ว่าเราจะต้องทำการล้างเครื่องในเอาเลือดออก เพราะว่ายังมีคราบเลือดติดอยู่ เราก็จะล้างทำความสะอาดขูดไม่ให้มีเครื่องในหรือเลือดเหลืออยู่ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวของตัวหนู หลังจากนั้นเราก็จะล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ประมาณห้านาที ระหว่างรอเราจะมาเตรียมตัวเครื่องหมัก เครื่องหมักของเราจะใช้ทั้งหมดสามอย่างด้วยกัน พริกไทยดำหรือเมล็ดพริกไทยดำ หนึ่งถ้วยน้ำจิ้ม กระเทียม หนึ่งถ้วยน้ำจิ้ม รากผักชี ห้าหัว ตำทุกอย่างให้ละเอียด หลังจากนั้นจะตามด้วยน้ำมันพืชอีกห้าช้อนโต๊ะ ตำและคลุกเคล้าน้ำมันพืชกับส่วนผสมให้เข้ากัน พอเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เราจะนำส่วนผสมหรือตัวหมัก ไปคลุกเคล้ากับตัวหนู ทาทั้งข้างนอกและข้างในเพื่อให้ตัวหนูมีกลิ่นหอมสมุนไพร และไม่มีกลิ่นสาบ เรียบร้อยแล้วเราจะหมักหนูไว้ประมาณยี่สิบนาที มากกว่านั้นก็ยิ่งดี ระหว่างรอเราจะทำซอสพริกไทยดำ ซอสพริกไทยดำเราทำแบบเดียวกับสเต็กหมูเลย ก่อนอื่นเราจะตั้ง กระทะที่ไฟแรงก่อน นำเนย เนยจืด หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปละลาย พอเนย ละลายเป็นน้ำเรียบร้อยแล้วเราจะเบาไฟมาอยู่ที่ระดับกลาง เพื่อไม่ให้ส่วนผสมหรือระหว่างที่เรากำลังเตรียมเครื่อง ปรุงอยู่ ไม่ให้มันไหม้ไปก่อน หลังจากนั้นเราจะใส่โยเกิร์ตหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วย เมล็ดพริกไทยดำตำละเอียด สองช้อนชา ตัวที่ผมใส่ไปจะเป็นไวน์แดงหนึ่งแก้วช็อตหรือหนึ่งแก้วเป๊ก ตามด้วยซอสน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่ง ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่าง ที่เราจะใส่เป็นเครื่องปรุงก็คือ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเปล่า สองช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะทำการเบาไฟและเคี่ยวส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ต้องให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด หลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราจะใส่ตัวพริกไทยเป็นแบบผงละเอียด ลงไปหนึ่งช้อนชา ตามด้วย อเมริกาโน่ หนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกัน พยายามระวังไม่ให้ซอสไหม้ หลังจากนั้นคลุกเคล้า ส่วนผสมสองอย่างให้เข้ากับตัวซอส จัดเตรียมใส่ถ้วย ซอสเราจะใช้ทาหลังจากที่เราย่างหนูนาเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียม ตั้งเตา การคุมไฟเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากเราใช้ไฟแรงไประหว่างเราย่าง จะทำให้ตัวน้องหนูของเราไหม้ไปก่อน ข้างในไม่สุก อันนี้เราจะย่างแบบ ข้างนอกกรอบ เล็กน้อย ข้างในสุกนุ่มๆเลย เราจะใช้ตัวน้ำมันพืชทา ตัวน้องหนูของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างใน เราต้องระวังไฟให้ดี ปล่อยไว้สักพักค่อยพลิกตัวน้องหนูของเรา น้องหนูสุกได้ที่แล้วมีสีสันที่ น่ากินแล้วเราก็จะขึ้นมาจัดจาน แล้วก็นำตัวซอสพริกไทยดำของเราทาไปให้ทั่วเลย จัดใส่จานพร้อมกินได้แล้ว ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ชอบคลิปทำอาหารฝากกด ซับสไครบ์ ช่องไว้ด้วยนะครับ